หนูเป็นคนเก่ง แล้วก็ความเก่งของหนูเนี่ยทำให้แม่ชื่นใจ ก็เหลืออย่างเดียวอย่างที่แม่บอกนะ มี ตัวน้อยไว้สักคนหนึ่งก็ ไว้ดูแลหนูก็แล้วกันเนาะ ไม่ต้องดูแลแม่เนาะแม่เก่งแล้ว รักนะ จุ๊บจุ๊บ Happy birthday ได้หอมเต็มที่วัน
ปีนี้ลูกอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ปีนี้ลูกน่าจะ37
เฮ้ยเป๊ะนี่ว่า
37
37ก็จริงๆแล้ว แม่ก็61เนาะก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วโอ้ยตั้งแต่เด็กๆเนาะก็
คิว
รัก
ผมอายุเท่าพ่อเหรอ
ยัง
ฮะ ผมอายุเท่าพ่อเลย
พ่อหน้าหลัง73
กลับกันไง
กลับกัน
อ่ะ ท่านฉันอายุเท่าพ่อฉันเหรอเนี่ย
ใช่ กลับกัน
ยัง
เข้าทำผมให้ไปแล้ว
ไม่หนูจะว่าไง
ว่าเดี๋ยวผมจะไหว้พ่อ
ใช่
อ๋อก็จะให้ใหม่ไหม
ไม่ต้อง
ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมจะได้เห็น
ผมครับ
มีอีกชิ้นไหมครับพ่อ
ถือไปดิ
ก่อน พวงมาลัยไงต้องนั่งแม่กับพ่อต้องนั่งตรงนี้ป่ะ
ฮะแม่พ่อเดี๋ยวแม่พ่อนั่งนี่ครับ
เอาเก้าอี้มา
เดี๋ยวค่อยอุ้มลูกเดี๋ยวค่อยอุ้ม
อุ้มหน่อย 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 อุ้มหน่อย
อะไรนะ แล้วมันก็กลายเป็นหมุมอุ้มอ่ะลูก
ตั้งแต่ของพี่พีชนะคะ
ไม่รถฟูทักอ่ะ
รู้ทักไง เวอร์จะตาย
เวอร์วังมาก
โอเคได้ครับประมาณนี้
สรุปเขาไม่มีใช่ไหมเนี่ย
นั่งก่อน
ของขวัญนะให้ไปแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อยู่ในท้องเขา
นั่นไงกำลังจะถาม
ว้าย
หยิบขึ้นมาตอนแบบ มีไหม
พูดไปเรื่อยพี่
ไม่เครียดแล้ว
หนูก็เหมือนกัน
ท้องขึ้นขนาดนี้ไม่เครียด ท้องขึ้นยิ่งนับวันยิ่งขึ้นไม่เครียดหรอกเดี๋ยวไป80,000นี้ไม่เครียดใหญ่เลย รถฟรีคัน
รถฟรีคันนึงเลยเหรอ
ใช่กำไรมา
ไปไหนแล้วอะ ถุงหมูมา
อะไร
นี่เฮ้ยเออหยิบให้หน่อย
มีมานี่ไหม
อยู่นี่แหละ อ่ะนั่งอยู่นี่อ่ะนั่ง
นั่งกับปู่มา
นั่งนี่นั่งนี่
ฮะ
อยู่นี่ก็ติดบุก
ทำไมอ่ะ
ทุกคน
น่ารักของพ่อเอาไว้ไปซื้อทอง อันนี้ของแม่ไว้จะได้สวยๆแม่ต้องชอบ คิดว่าชอบ
พ่อต้องให้ลูกไม่ใช่ลูกให้พ่อ
ไม่เพราะพ่อให้ชีวิตมาแล้ว
เปิดไหมเปิดเลยเนาะ
ได้เลย
ได้ไม่ได้เปิดได้เลยครับ
ไม่ต้องเปิดแล้วรู้
อันนี้ไม่ต้องรู้อันนี้รู้
หนูเดี๋ยว
เงินธนาทีนอก everything ธนบัตร
everything กระดิ่งทอง
กระดิ่งทองดูกระดิ่งทอง
เห็นไหม แต่แน่ อุ๊ย
อุ้ย
อุ้ย ว้าย ยังไงล่ะ ถูกต้องปะ
เห็นแม่บอกอยากได้กระเป๋าว้าย
ถูกต้องไหม
เห็นบอกอยากได้กระเป๋าเป็นเละ
แล้วแหละ
ถูกต้องไหมไป
ถูกต้องเลย
ไปแดนนะ
เก่งมาก
ถูกต้องไหม
ไปแดนทองหล่อเนาะ
ตอนแรกจะสีดำเป็นสีทองสีเงินหายากเอานี้แหละ
ใช่
ไปแดนทองหล่อปะ
เห็นไหมขอให้เจริญเจริญลูก มีความสุขนะลูกนะ
แดนปะ
แดนทองหล่อเลยล่ะ
สรุปได้สีนี้ตอนแรกหาสี
เขาบอกพี่แอลบอกว่าอยากได้ชาแนล
ได้สีดำ
พี่ไปไหน
อยู่นี่ครับ
พี่รับปากอะไรพ่ออย่างดิ
เฮ้ยเด็กจะเอาเงิน
รับปากว่าอะไรครับ
ปีหน้าต้องมีลูกกันนะ
ผมพยายามทุกคืน
ว้าย
ไปเรื่อยพี่พีช
อ่ะหนูอ่ะ
พูดไปเรื่อยไปเปื่อยมาก
ของขวัญแม่มาแม่ให้หนูลูกอ่ะหยิบของขวัญแม่มา
อามีเธอ
ต้องอธิบายไหม
รักป้ามาก
ต้องอธิบายที่
คนในไลฟ์บอกว่ากรี๊ด
ขอบคุณนะคะลูก
ต้องอธิบายไหม
แม่ให้หนู
พูดอีกรอบหนึ่งไหม
อ่ะหนูแกะสิให้หนู
นี่ก็ถนัดงานทำมือ
อ่ะแกะแกะ
อะไรนะ
เปล่าทำเองนะแบบติดเทปติดอะไร
ใช่ทำเอง
เรียกว่าอะไรนะ
อาจจะหมายรัก
ดีวายดีวาย
ของใครนะ
handmade handmade
ของแม่
อ๋อของคุณลี
ลีไม่ต้องมาหรอกเพราะลีเขียนเออมาทางนี้เถอะมาหาลีนี่มา มานั่ง
โอเคเลยหอมีมอเตอร์โชว์โหแม่หอมีมอเตอร์โชว์มา
นี่แหละ
เฮ้ยแล้วเขาไปหาจากไหนอ่ะ
ไม่แล้วก็คือแล้วก็ต้องทิ้งเหรอมอเตอร์โชว์
มิดมอเตอร์โชว์ทิ้งไม่ได้นะลูก
เอา
จริงมันหาไม่ได้แล้วนะ
แม่พีทนี่
อ๋อให้รู้ว่าเก็บ
ให้รู้ว่าแม่เนี่ย
ผมอย่าทิ้งกระดาษห่อนะ
ไม่ทิ้ง
เดี๋ยวแปะไว้ที่เสาบ้านเรา
ไหนอะพี่ผมคนไหนอะ
มีใคร มีเธอ
เป็นมิดมอเตอร์โชว์ปี 50 แม่เก็บทุกอย่าง
ใครอ่ะ
ทำไมบุ๋มยิ้มอย่างนั้น
ใครอ่ะ
ยิ้มไม่เป็นไง
แต่ก็ยิ้ม
ป้าบุ๋ม
ยิ้มไม่เป็น
ป้าบุ๋ม
พี่พีคยิ้มนางงามไม่ได้ว่าใครยิ้มหนูก็ยิ้มไม่เป็น
มีลูก
มันยากนะยิ้มนางงามอ่ะ
บิวมาเอาไปหน่อยลูกนะ
ไม่ใช่ว่าใครจะยิ้มเป็นนะ
บอกว่าไว้ตรงนั้นมานี่มามีมานี่มา
ว่าแล้ว
เลินงุนเหรอ
อะไร
จริงๆแล้วอ่ะหนูอ่ะมีทุกอย่างแล้วแต่ทีนี้เนี่ยหนูต้องใช้ลูกนะ
อ๋อ ว้าย
เอามาค่ะมา
เงินทำนั้นที่น็อก everything จริง
หวานเจี๊ยบ
ขอเพลงแม่ต้องร้องเพลงด้วยค่ะ
นั่ง
ร้องเพลงว่า
เงินต้องเงินเท่านั้นที่ knock everything
ๆช่องน็อก
แม่รู้ว่าหนูต้องใช้ เพราะว่าแม่จะซื้ออะไรอย่างเงี้ย แม่ก็ไม่รู้ว่าหนูอ่ะชอบไม่ชอบ แต่สิ่งที่หนูต้องใช้ทุกวัน แล้วหนูเหนื่อยทุกวัน แล้วหนูมีภาระที่หนูรัก อันนี้มันช่วย
ไม่อิดนะคะ
เพราะว่า
แผ่น
อะไรนะลูก
มีลูกชายทำตายแล้ว
อ๋อไม่ลูกชายเรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยอะไร
ทำไมเราไม่มันใจเย็นๆนะแม่แก่แล้วลูกเอ้ย
นี่ลูกชายหัวไฟไปแล้ว
นี่แหละเอาไปลูกนะ
หัวไฟขึ้นเหรอ
นี่ใช้เงินทุกวันเหมือนกัน
ลูกชายฟังก็แปลกๆ ลูกชายฟังแล้ว กูก็ใช้เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เอารถไปด้วยคันหนึ่งแล้ว
บอกแค่
ไม่เป็นไรลูก
พูดอะไรให้ขึ้นนิดนึง
ทุกคนอยากเห็นหน้าบิวตอนนี้ปะ
ไม่
บ้านนี้จริงๆไม่ค่อยพูด จริง ๆ รู้ทุกอย่าง
รู้อะไรครับ
รู้แม่ก็รู้แม่บอกว่ารัก แม่รัก
แล้วผมล่ะ
รักเหมือนกันอยู่แล้ว
แต่พ่ออยากให้สิ่งที่หนูอ่ะประสบกับตัวเองในชีวิตเข้าใจไหมเพราะว่าเงินเนี่ยหนูมีเยอะ
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยค่ะ
แต่ว่าสิ่ง
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยจ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับ มวลมนุษย์ใช้คำว่ามวลมนุษย์ แล้วก็สร้างตามวัดตามวาเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยมันจะตอบแทนกับชีวิตของหนูเองให้ชีวิตของหนูดีนะเงินเนี่ยหนูหาได้เยอะแล้วนะหนูต้องเอาสิ่งที่ หายากใส่ตัวนะฮะโดยเฉพาะจะต้องมีหลานให้ปูเร็วๆด้วย โอเคไหมโอเครักมากที่สุด
ต้องตาไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ต้องตาสิ
ต้องตาคือ
ต้องตา
ต้องเป็นตา
ไม่ให้พ่อไง
ก็ตาไงต้องเป็นตา
ก็มีลูกให้
พ่อเป็นปู่แล้วเหลือเป็นตา
ไม่ใช่มีลูกให้พ่อไงพ่อก็ได้บอกว่าตาเข้าใจไหม
ไม่พ่อต้องพูดว่าพ่อเป็นปู่แล้วเหลือเป็นตา
เอาอะไรก็ได้ขอให้มีก่อน
เออจะเป็นตาเป็นปู่เป็นแล้วก็เป็นเนาะ
แล้วก็ คิวรับงานให้น้อยหน่อยให้ผมมีเวลาพักนี่ใส่เลยตอนนี้ใส่
ฟังนะ30วันพี่ปูมี20วันหนูมีแค่5
25
ต้องบอกใคร
ต้องลด
30วันพี่ปูลงงาน20หนูมี5วันพ่อจะให้หนูลด5วันแล้วหนูเอาอะไรกิน
หางานครึ่งเลยแบบ15วันโดยที่เรา
ไม่จริงพี่ปู20หนูพี่ปูมี20งานหนูมี5งาน
พ่อมีอีก4งานให้คิวดิว
แล้วพ่อให้ลดแล้วหนูเอาอะไรกิน
ไม่เดี๋ยวพ่อให้คิวอีก4งานให้ดิวให้ผม
เออ
โอเคไหม
ถ้าพ่อคือหนูก็ไม่มีกินแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะงั้นหนูว่าเป็นลูกพ่อดีกว่า
โอเค
หนูก็เลิกทำงานได้ถ้างั้น
โอเคได้เอาตาใครต่อไปก็มา โอเค
มีความสุขนะลูกนะดูแลสุขภาพด้วยสำคัญลูกนะ
พ่อสั่งแล้วนะ
สั่งแล้วเดือนปีหน้านี้ต้องมีแล้ว เพราะว่า จะต้องเตรียมไปฟิตร่างกายมาอุ้มหลานแล้ว
เก็บไว้ลูก
คืนนี้แหละพี่พีทบอกคืนนี้มาแล้ว
เขามาส่งน่าจะเค้กของพี่
พีทเก็บไว้ตั้งปี50นะลูก
ได้ครับล่อมาห่อขยับ
ไม่เป็นไร
น่ารัก
ที่บ้านมันเป็นอัลบั้มอยู่
หรอ มีความสุข
ใครเข้ามาต่อไป
ไม่มี
มี
มี